โอเคเดี๋ยวเรามาให้อาหารปลานะไม่ใช่อันนี้นะครับสารอาหารไม่พอ
ให้อาหารปลากันเลยค่ะ
Monster kill. Kill. Kill.
เร็วมาก ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ ฤกษ์งามยามดีนะคะ จะพาทุกคนไปชมบ้านเรือนไทย แล้วก็ไปอัปเดตงานเช้ากันว่า ตอนนี้งานเช้าของเราเนี่ยเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วนะคะ วันนี้ก็อยู่กันที่ลพบุรีค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบ้านเรือนไทยของเรา แล้วก็สถานที่จัดงานเช้าของเรานะคะ งานแต่งของเราว่าจะสวยขนาดไหน แล้วก็จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ใกล้จะถึงแล้ว พี่แวน ถึงแล้ว อากาศดีมากค่ะ
โอ้โห อากาศดีมากครับ
พี่แวน
อากาศดีมากครับดีนะที่ไม่ตาย
นี่ <laughs> เกลียด บ้านมันก็ยังดีอยู่ มันก็ยังไม่ร้อนมาก เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ประมาณ 9:30 นนะคะ
ใช่ประมาณ9 โมงครึ่ง
เราก็อาจจะมาแบบสายนิดนึง เพราะว่าพี่ที่เขาดูแลบ้านเขาทำความสะอาดให้เราอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวพาขึ้นไปชมบ้านกันเลยค่ะ บ้านนี้ชื่อเรือนไทยจันทรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าแก้มจำไม่ผิดเนาะก็อยู่ที่เรือนรักที่นี่ลพบุรีนะคะ ก็เดี๋ยวพาเข้าไปชมบ้านกันว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะบอกทุกคนก่อนว่าคือบ้านเรือนไทยที่นี่อะค่ะ เราจะใช้จัดเป็นงานเช้านะคะ ซึ่งงานของเราก็จะเริ่มที่ 7:09 น.ใช่ไหม แล้วส่วนด้านล่างตรงเนี้ยค่ะ ก็จะให้แขกที่มาแต่เช้าเลย แล้วแบบยังไม่ได้ทานข้าวมาก่อน ก็สามารถมาทานข้าวที่นี่ได้ เพราะว่าแก้มกับพี่แวนก็เตรียมข้าวต้ม ผัดไทย ขนมไทย น้ำกาแฟอะไรอย่างเงี้ยไว้ให้อยู่แล้วค่ะ แล้วก็ ข้างล่างเนี่ยตรงเนี้ยก็จะจัดเป็นโต๊ะให้ทานอาหารสำหรับแขกที่มาตั้งแต่เช้าเลย แล้วก็เห็นรถตรงด้านนู้นนะคะ ก็จะเป็นรถที่
เหมือนจัดแบบจัดซุ้มอาหาร
เป็นใช่เป็นซุ้ม ก็จะเป็นซุ้มอาหารที่แยกๆกันไปว่า จะเป็นอาหารแนวอาหารไทย ขนมไทย โซนน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแยกเป็นซุ้มแบบนี้เลย
ใช่
แล้วก็คนแขกที่มาในงานก็สามารถเดินเพื่อไปแบบเลือกทานได้เลยตามสะดวกตามสบายนะคะ แล้วก็เพื่อรอเริ่มงานเช้าของเราก็คือ support อาหารให้แขกเต็มที่จะบอกว่าอาหารที่นี่อร่อยมากๆค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงด้านบนแล้วนะครับ เรือนไทยจันทรก็วันนี้ขึ้นมาสบายนิดนึงครับว่าเดินขึ้นปกติแต่วันงานนี้น่าจะแบบ
<laughs>
มีแบบเหนื่อยนิดนึงครับ
ใช่ เพราะว่าวันงานก่อนทางเดินขึ้นมาก็จะเจอประตูกั้นเยอะมากค่ะ แล้วก็ต้องเปย์หนักๆนะ เพราะว่าถ้าเงินไม่มากพอก็ไม่ให้ผ่านนะคะ <laughs>
โอเค เดี๋ยวเรามาดูห้องด้านบนนะครับ มีอะไรมั่ง ก็อย่างฝั่งซ้ายมือของเรานะครับ ก็จะเป็นห้องพิธีสงฆ์ครับ จัดพิธีสงฆ์ตอนห่วง7:09 นครับ ก็คือเป็นเลขมงคลเลย
ใช
แล้วก็ย่านกลางเนี่ยที่เห็นแบบเข้ามาแล้วเจอเลยจะเป็น
่
ตรงรดน้ำสังครับ ก็จะมีดอกไม้วันงานเนี่ยจะมีดอกไม้ประดับแบบ
เยอะมากใช่ค่ะ
ใช่เยอะมากคือแบบ
เพราะว่า
สวยมากเลย
ธีมสีงานของแก้มนะคะ ในงานแต่งก็จะเป็นสีขาว สีชมพู พีชเบจอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ศาลาตรงนี้ค่ะ ตรงกลางก็จะเป็นศาลาที่มีดอกไม้เยอะที่สุด คือให้ทุกคนอะจำภาพตรงนี้ไว้นะคะ ว่าแบบตรงนี้ยังเป็นพื้นที่เปล่าอยู่เนาะแต่ว่าวันงานจริงของเราจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนคือเป็น before after ที่แก้มคิดว่าแบบน่าจะอลังการมากๆเพราะว่าแบบที่แก้มกับพี่แวนเลือกไปอะสวยมากๆค่ะ
ใช่
ใช่ แล้วก็ห้องต่อไป
ครับ เนี่ยฝั่งด้านขวามือเป็นห้องสู่ขอนะครับ ก็จะมีแบบว่าสินสอดทองมั่นอะไรจัดพิธีสู่ขอกันตรงนี้นะครับ
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าพี่แวนเนี่ยจะให้สินสอดคุณแม่แก้มเท่าไหร่ <laughs> เพราะว่าตอนนี้แก้มก็ยังไม่รู้นะคะ เพราะว่าวันที่ญาติๆไปสู่ขอกันก็เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ไม่ได้เข้าไปด้วยนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าท่านแบบ
คุยกันยังไง
ขอสินสอดเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวแก้มก็จะพาไปดูอีกห้องนึงที่เป็นห้องไฮไลท์สำคัญคือเป็นห้องส่งตัวเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวนะคะ แล้วก็เป็นห้องที่แก้มเนี่ยจะซ่อนตัวกับพี่แวนตอนแรกด้วย ให้พี่แวนไปตามหานะคะ เพราะพิธีโบราณเนี่ยเขาก็ต้องให้เจ้าสาวหลบอยู่ในห้องนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าจะเป็นยังไงค่ะ คือแก้มอะชอบบ้านหลังนี้มาก เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นการออกแบบเป็นบ้านเรือนไทยที่มีอายุมากกว่า100 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ทุกอย่างก็ยังมีกลิ่นอายความเป็นไทยอยู่ การออกแบบหรือว่าแบบเฟอร์นิเจอร์ วัสดุต่างๆที่ใช้คือก็ยังเป็นโบราณอยู่ คือเรารู้สึกว่า เราได้แบบซึมซับมากๆเลยอะค่ะ ก็รู้สึกดีมากๆนะคะ จะเจอห้องแบ่งออกเป็น2ห้องนะคะ ห้องแรกห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เอาไว้ส่งตัวเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวนะคะ ซึ่งที่นี่ก็ทำไว้ให้สวยมากๆ เราไปแต่งงานที่อื่นเนี่ยมันก็จะไม่มีห้องส่งตัวที่เตรียมไว้ให้ขนาดนี้ แต่ว่าที่นี่คือเตรียมทั้งห้องพระ พิธีรดน้ำสัง พิธีสู่ขออะไรไว้ให้เราแบบเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็มีห้องส่งตัวให้เราด้วย จะเป็นห้องที่อยู่ตรงข้ามกับห้องส่งตัวนะคะ ที่เนี่ยเขาเตรียมไว้ให้อยู่แล้วนะคะ ก็จะสามารถมาแต่งหน้าแต่งตัวทำผมกันได้ที่ห้องนี้เลยค่ะ นี่โอเค ข้างบนนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างล่างกันว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
ใช่ ใช่
ค่ะ นอกจากพิธีเช้านะคะ จะเสร็จไปแล้วเนี่ย ตอนเที่ยงนะคะ เราก็ยังมี อาหารไว้รองรับให้แขกทุกคนนะคะ ได้รับประทานอาหารร่วมกันนะคะ ก็จะเป็นอาหารเรือนแพริมน้ำนะคะ อยู่ตรงนู้นเลยค่ะ คือสวยมากๆ ทุกคนจะได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่นี่ได้แบบเต็มอิ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็เรือนแพเนี่ยจะทำให้เราแบบได้รับลมได้ซึมซับบรรยากาศที่แบบสดชื่นเย็นสบายด้วยนะคะ จริงๆจะบอกว่าทานข้าวตอนเที่ยงก็ไม่ร้อนเลยนะคะ แล้วก็อาหารอร่อยด้วยค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราต่อไปเราจะไปดูพื้นที่ที่เจ้าบ่าวเนี่ยจะตั้งขบวนมาสู่ขอเจ้าสาวกันครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับมาถึงบ้านที่เจ้าบ่าวนะครับจะตั้งขบวนแบบว่าแห่ขันหมากไปสู่ขอเจ้าสาวเนาะพอถึงเวลาแบบว่านัดแห่ขบวนขันหมากไว้แล้วเนี่ยเราก็แบบเจ้าบ่าวก็วิ่งมา ขันหมากฟังได้แถว ตอนเรียงสองเอ้าปุ๊บเขาจะวิ่งมาครับ ปุ๊บ
เกลียด
แล้วก็จะตั้งขบวนขันหมากไปสู่ขอเจ้าสาวกัน
นี่นะคะ ก็ถ้าใครที่แบบไม่เคยเห็นพี่แวนแบบฝึกทหารก็ได้เห็นแล้วนะคะ
<laughs> ใช่ครับก็ได้เป็นเรือนที่แบบว่าเจ้าบ่าวก็จะเตรียมตัวเตรียมของอะไรตรงนี้นะครับ
ใช่ ที่นี่ก็จะมีเรือนนี้ก็สามารถพักได้จริงด้วยนะคะ ซึ่งวันจริงงานแต่งงานเนี่ยก็จะเป็นครอบครัวของแก้มมาพักที่นี่ ซึ่งพี่แวนก็ถือว่าเป็นบ้านของเจ้าบ่าวที่จะแห่ขบวนขันหมากไปสู่ขอเจ้าสาวในเรือนไทยเรือนใหญ่หลังนู้นนะคะ
<laughs> ใช่ครับ
นอกจากบ้านหลังนี้แล้วนะคะ บ้านทุกหลังในโซนนี้นะคะ ก็สามารถเช่าเพื่ออยู่พักนะคะ วันแต่งงานของเราได้นะคะ นอกจากที่เขาจะแถมเราแล้วเนี่ย เราก็เช่าเพิ่มได้ด้วยแก้มก็เช่าหลังนี้ให้กับครอบครัวอยู่ด้วยนะคะ
ใช่
แล้วก็เป็นหลังที่พี่แวนก็ต้องสู่ขอแก้ม
ใช่ครับ <chuckles>
แห่ขันหมากจากหลังนี้
ขันหมาก ไปสู่ขอ
ไปสู่ขอบ้านหลังนู้นเลยค่ะ
ใช่
ใช่ก็บรรยากาศดีมากๆค่ะ
<chuckles>
ก็ใครว่างๆมาพักผ่อนเขาก็เปิดให้พักด้วยนะคะ
ใช่ครับช่วงเย็นก็จะมีการ เปิดให้มาออกกำลังกายได้นะครับรอบพื้นที่รอบบริเวณนี้
ใช่ เพราะว่าที่นี่ก็จะมีเหมือนเป็นทะเลสาบอยู่ตรงกลางแล้วก็มีลู่วิ่งอยู่ล้อมรอบเลยค่ะ
ใช่ๆ ใช่ๆ โอเคเราก็เต็มอิ่มกับบรรยากาศของเรือนรักที่นี่ลพบุรีไปแล้วนะครับก็วันนี้ก็ทุกคนก็ได้เห็น
สถานที่
สถานที่จัดงานว่าความคืบหน้าตอนนี้มันเป็นไงจุดตรงนี้เราถ่ายอย่างนี้นะเรามีพิธีอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ทุกคนก็คงได้เห็นไปแล้ว
แล้วก็สำหรับใครนะคะที่มีแผนอยากจะจัดงานแต่งงานหรือว่าหาที่สถานที่จัดงานแต่งงานอยู่นะคะ ก็เราสองคนก็แนะนำที่นี่มากๆเลยนะคะเพราะว่าบรรยากาศดีพื้นที่เปิดโล่งแล้วก็ไม่ร้อนนะคะ
ใช่ครับ ใช่
ก็สามารถจัดพิธีได้แบบตามใจเราเลยนะคะ แล้วก็พิธีก็ออกมาสวยตรงปกแน่นอนค่ะ
ใช่ครับก็สุดท้ายก็คือถ้าใครแบบว่าอยากเห็นแบบว่าอยากให้เราทำ EP ต่อไปเนาะอยากให้ไปที่ไหนลองคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วอย่าลืมกดSubscribe
ใช่
กดไลค์ทั้งเพจ Facebook IG แล้วก็
YouTube ของเราด้วยนะคะ
YouTube ด้วยของเราด้วยนะครับกดข้างบนนะ
นี่ก็ดีตรงไหนคะ
ข้างบนครับข้างบน <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาให้อาหารปลานะไม่ใช่อันนี้นะครับสารอาหารไม่พอ
ให้หันปลากันเลยค่ะ
Monster kill. Kill. Kill.
<laughs>
เร็วมาก
ไปเลยอาหารปลา
นี่โอเคเดี๋ยวไปอยู่ไกลๆก่อนเดี๋ยวก่อน
ใช่ใช่ใช่คือปลาโหดมากครับ เดี๋ยวไปหาน้องฮานน้องฮานอยู่ไหนอุ้ยน้องฮานนอนอยู่นู่น
เดี๋ยวก่อนให้ทดลองก่อนนะ
โอ้โห ดูนะฮะดูนะครับ
ไม่เธอต้องให้ไปเยอะๆอย่างนี้
ดูนะครับดูนะครับไอ้ โอ้ย โอ้โหโอ้โห